สวัสดีนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมาสอนติดตั้งปลั๊กอินกีตาร์เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้า Electric Guitar นะครับ เอ จี เอฟ สอง นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ ก็ทำการคลิกขวานะเลือกเป็น Extract Here นะครับผมก็จะได้ชุดนี้มานะเพื่อนๆนะผมพร้อม library เลยนะครับ ก็ให้ทำการติดตั้งตรงอันนี้นะไฟล์ .exe นะเพื่อนๆครับผม เมื่อมีต่างได้ขึ้นมากดปุ่ม yes ไปเลยนะครับ เมื่อถึงหน้าต่างนี้นะครับให้เพื่อนๆกดปุ่ม next ไปนะครับผม แล้วกดปุ่ม I accept นะครับผม กดปุ่ม next ไปเลยนะครับ ตรงนี้นะเขาจะไปอยู่ที่ได C นะเพื่อนๆ ซึ่งผมจะเปลี่ยนเขานะครับให้ไปอยู่ที่ได G นะผมผมก็กดปุ่ม browse เลยนะครับเพื่อนๆผมลากบาร์หลังมานะเข้าไปตรงได G เลยนะครับตรงนี้นะครับก็จะไปตรง Program Files นะครับผม แล้วก็เข้าไปตรง Ample Sound นะผมนี่นะครับ ก็คลิก Ample Sound ซึ่งผมสร้างโฟลเดอร์ไว้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม next นะครับผม ตรงนี้ก็กดปุ่ม yes ไปนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับก็จะไปอยู่ที่ได C นะผมก็จะเปลี่ยนเขาเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่ม browse เลยนะครับ จากนั้นก็เข้าไปตรงได G นะครับ เข้าไปตรง Program Files นะผม เข้าไปตรง Steinberg นะผมนี่นะ แล้วเลือกเป็น วี ที นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับ ก็กดปุ่ม next ไปนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เข้าไปตรงได G นะครับผม คือเราจะติดตั้งที่ได G แล้วก็ต้องเปลี่ยนค่าต่างๆให้อยู่ที่ได G ทั้งหมดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็เข้าไปตรง Steinberg นะครับผม นี่นะ แล้วก็เลือกเป็น วี ที นะครับ กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม next ไปนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆก็กดปุ่ม browse นะครับผมผมผมจะเลือกเป็นได G เหมือนเดิมนะครับ เลือก Program Files นะผม แล้วก็เป็น Ample Sound นะผมตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะผมนี่นะ แล้วก็กดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้นะผมจะติ๊ก หกสิบสี่ บิตออกไปนะ เพราะว่าผมจะใช้แค่ สามสิบสอง บิตนะครับผม เมื่อหมดแล้วนะเพื่อนๆก็กดปุ่ม next ไปเลยนะครับผม กดปุ่ม next นะครับ install ไปเลยนะครับผม ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อมาถึงหน้าต่างนี้นะครับก็ให้กดปุ่ม close ปิดไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับก็กดปุ่ม next นะครับ ตรงนี้นะครับก็กด no ไปก่อน แล้วก็กดปุ่ม finish ไปเลยนะครับ จากนั้นก็เปิดขึ้นมาอีกหนึ่งหน้าต่างนะครับผม ซึ่งก็เข้าไปตรงไดจีนะครับ เข้าไปตรง Steinberg นะครับผม เข้าไปตรง วี เอส ที Plugin นะครับ ก็ทำการคลิกขวาตรง เอ จี เอฟ สอง ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็เลือกเป็น Copy เลยนะครับ ก็เข้าไปที่ได C นะครับ เข้าไปตรง Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ก็ลากบาร์ด้านหลังลงมานะครับผม แล้วเข้าไปตรง Reaper เลยนะครับ เข้าไปตรง วี เอส ที นะครับ แล้วก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆนะครับ กดปุ่ม Paste ไปเลยนะครับ กดปุ่ม Continue นะครับ เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการพับหน้าต่างนี้เก็บไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิด Reaper ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเปิด Reaper ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Option ไปนะครับ กด Preference นะครับ เลือกเป็น วี เอส ที นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Edit นะครับ ตรงนี้กดปุ่ม Add นะครับ แล้วก็เลือกเป็น ได C Program Files เอ็กซ์ แปดสิบหก Reaper วี เอส ที นะครับ จากนั้นก็ Rescan ไปหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคไปนะครับ จากนั้นก็สร้าง track ขึ้นมาหนึ่ง track นะครับผม เลือกเป็น All Channel นะครับ กดปุ่มสีแดงๆข้างหน้านะครับ แล้วก็เลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็เลือกเป็น Apple Guitar เอฟ ทู นะครับผม ก็กดปุ่ม Add ไปเลยนะครับ ก็เปิดตัว Active ขึ้นมาเลยนะครับผม ก็คือตัวที่เราทำการติดตั้งไปเมื่อกี้นี้นะครับ นี่นะ ก็คือ Activation นะครับ ไฟล์ .exe นะเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกซ้ายไปเลยนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสีแดงอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดตัวนี้อีกตัวนะครับ Ample Sound Keygen ขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อมีต่างได้ขึ้นมากดปุ่ม Yes ไปเลยนะครับ เมื่อหน้าต่างของ Keygen ขึ้นมาเพื่อนๆก็กดปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆด้านหลังนี้นะครับผม แล้วก็เลือกเป็น Windows นะครับเลือกเป็น เอ จี เอฟ สอง นะครับผมนี่นะครับ จากนั้นนะครับก็ย้อนกลับไปตรงหน้า Activation นะครับ กดปุ่ม Active นะครับผม ตรงนี้เลือกเป็นออฟไลน์นะครับ กดปุ่ม Copy นะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ จากนั้นก็มาคลิกขวาตรง Challenge Code ตรงนี้นะเพื่อนๆนะผม กดปุ่ม Paste วางไปเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Generate นะครับผม จากนั้นนะครับก็ทำการปาด key code นะครับผมนี่นะ แล้วก็คลิกขวาแล้ว Copy นะครับผม จากนั้นก็มาวางตรงนี้นะครับตรง key code นี้นะครับ ก็คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Paste ไปเลยนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับมาทำการ copy user ไอ ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับเลือกเป็น copy นะครับผม ก็มาคลิกขวาตรง user ไอ ดี ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม paste ไปเลยนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม activate ไปเลยนะครับผมอ่าอย่างนี้แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆครับ ก็กดปุ่ม exit ออกไปเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัวสีเขียวอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็กดปิดหน้าต่างนี้ไปเลยนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนกันนะเพื่อนๆก็กดปุ่ม exit ออกไปเลยนะครับหน้าต่างนี้ก็กดปุ่มโอเคไปเลยนะครับ จากนั้นนะจากนั้นนะครับให้ทำการปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ลบแท็กนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ จากนั้นก็สร้างแท็กขึ้นมาใหม่นะผม ตรงนี้นะครับก็เลือกเป็น All Channel นะครับผม แล้วกดปุ่มสีแดงๆข้างหน้านะครับ แล้วก็เลือกเป็น เอฟ เอ็กซ์ นะครับผม จากนั้นก็เลือกเป็น Ample Guitar F นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Add ไปเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็รอให้เขาโหลดให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับตัวสีแดงนะครับหายไปแล้วนะครับ แสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับ เมื่อโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองกดที่แป้นคีย์บอร์ดดู ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ